สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาเจอกันอีกครั้งใน Ep2 วิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในหัวข้อพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า เด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go ใน EP ที่ 1 Teacher ได้นำเสนอเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธมีศาสดาก็คือพระพุทธเจ้า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ ในหัวข้อถัดไปเราจะทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าตามหัวข้อดังต่อไปนี้ พุทธประวัติตอนที่ 1 เป็นส่วนของเรื่องประสูติ ประสูติแปลว่าเกิด พระนามเดิมของพระพุทธเจ้าคือเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติใต้ต้นสาละในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ที่สวนลุมพินีวัน ปัจจุบันอยู่ประเทศเนปาล เจ้าชายสิทธัตถะมีพระราชบิดามีพระนามว่าพระเจ้าสุทโธทนะ และพระราชมารดามีพระนามว่าพระนางสิริมหามายา เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้ 7 วัน พระมารดาได้สิ้นพระชนม์ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ในความดูแลของน้า ชื่อว่าพระนางประชาบดีโคตมี เมื่อโตขึ้นได้ศึกษาศิลปวิทยาในสำนักครูวิศวามิตร พระองค์ทรงศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ค่ะ เด็กๆมาดูพุทธประวัติตอนที่ 2 เรื่องของตรัสรู้ ตรัสรู้หมายถึงการรู้แจ้งหรือรู้อย่างแจ่มแจ้งชัดเจน ในตอนที่ 2 เจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวชตอนพระชนมายุ 29 พรรษา ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงเห็นว่าความสุขทางโลกนั้นไม่เที่ยงแท้ พระองค์ทรงตัดสินพระทัยอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะแสวงหาความดับทุกข์ ทรงสละจากราชสมบัติ ทิ้งพระมเหสีและพระราชบุตรไว้เบื้องหลัง เสด็จออกบรรพชาเพื่อแสวงหาหนทางดับทุกข์ จากนั้นทรงออกเดินทางศึกษากับพระดาบสผู้มีความรู้องค์แล้วองค์เล่า ทรงศึกษาหลักธรรมจนสำเร็จทั้งหมดทั้งสิ้น จนพระดาบสผู้เป็นอาจารย์หมดหลักธรรมที่จะสอนพระองค์อีก จึงทรงหันมาบำเพ็ญเพียรทุกกรกิริยา ตามแบบเดียรถีย์ผู้เป็นนักบวชนอกศาสนา โดยมีเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าผู้มีความเลื่อมใสในความเพียรของพระองค์ช่วยกันปรนนิบัติดูแลอยู่ ทรงทรมานพระวรกายด้วยการเสวยแต่น้อยจนถึงขั้นงดพระกรยาหารในที่สุด จนพระวรกายซูบผอมดำคล้ำจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแม้แต่จะลุกไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ยังไม่สามารถพยุงร่างกายตัวเองไว้ได้ เวลานั้นพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์เกรงว่าความตั้งใจของมหาบุรุษจะไร้ผลเปล่าจึงทรงแปลงกายเป็นนักดนตรีกำลังขับพิณซึ่งได้ตั้งสายพิณไว้3ระดับคือตึงเกินไปเล่นได้สักครู่สายพิณก็ขาดตั้งสายพิณหย่อนเกินไปเสียงเพลงก็ไม่ไพเราะและสุดท้ายตั้งพิณปานกลางปรากฏว่ามีความไพเราะจับใจ พระองค์จึงเปลี่ยนความตั้งใจเลิกทรมานตนเองกลับมาเสวยพระกรยาหารเพื่อบำรุงพระวรกายอย่างแต่ก่อนเป็นเหตุให้เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเสื่อมศรัทธาจึงละทิ้งพระองค์ไว้เพียงลำพัง ขณะนั้นพญาสวัสดิมารเห็นว่าพระพุทธเจ้าจะพ้นจากอำนาจของตนจึงยกกองทัพมารมาเป็นอันมากเวลานั้นแม้เทวดาสักองค์ก็เกรงกลัวไม่อาจอยู่ที่นั่นได้มีเพียงพระองค์ที่ทรงเผชิญหน้ากับกองทัพมารเพียงลำพัง ทรงนำพระหัตถ์แตะแผ่นดินพระแม่ธรณีผู้รักษาพื้นแผ่นดินจึงปรากฏกายขึ้น อาสานำเอาหลักฐานแสดงพระบารมีที่ทรงสั่งสมมาหลายภพหลายชาติที่ถูกเก็บอยู่ในมวยผมของนางออกมาแสดง จนกลายเป็นสายน้ำใหญ่ถาโถมโหมซัดพญามารและกองทัพมารจนพญาสวัสดิมารยอมพ่ายแพ้แก่พระบารมี ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินพระองค์ทรงตั้งจิตมั่นบังเกิดเป็นสมาธิแน่วแน่มั่นคงและในคืนนั้นเองจึงตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงกับวันเพ็ญเดือน 6ตั้งแต่เวลานั้นจึงเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะอื่นใดในสากล
เมื่อชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เราสามารถสรุปได้ว่าเหตุการณ์ตอนตรัสรู้ สรุปได้ดังนี้ ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ณ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ตอนพระชนมายุ 35 พรรษา พุทธประวัติในตอนสุดท้ายคือปรินิพพาน เสด็จดับขันธปรินิพพานในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ใต้ต้นสาละ ในเมืองกุสินารา ปัจจุบันอยู่ประเทศอินเดีย รวมพระชนมายุได้ 80 พรรษา เมื่อเด็กๆชมคลิปวิดีโอ Ep2 จบแล้ว เด็กๆสามารถบอกเรื่องราวพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าตอนประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานได้ คลิปวิดีโอจบลงเพียงเท่านี้ teacher มีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ อย่าลืมทำแล้วส่งให้ teacher ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ